หวังรวยเป็นคนที่1 6สองเลขทูบวงสวงครบรอบ3ปีท้าวเวสวรรวัดดังวันที่22กรกฎาคม2568ที่ลานท้าเวสุวรรณวัดเขาช่องลมตําบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีพระครูภาวนาวชิรลังการวิเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลมได้จัดพิธีบวงสวงสมโพชครบรอบสปีที่นํทว้วเวศุวรรณทรงราหูท่านทองล้น มาประดิษฐานไว้ที่หน้าเขาช่องลมพร้อมเครื่องเส้นสังเวยซึ่งได้มีประชาชนที่ศรัทธาจากทั่วประเทศต่างพากันเดินทางมาร่วมพิธีบวงสวงสมโพธ์ในครั้งนี้หลังจากพิธีบวงสวงเสร็จสิ้นได้มีการมาส่องดูเลขทูบที่จุดในพิธีซึ่งได้เลข594ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีต่างแห่ส่องเลขกันเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่หสิงหาคม2568เนื่องจากในปี 2,566- ถึง2,568ที่ผ่านมานั้นมีคนถูกรางวัลที่1กัน15คนได้เงินรางวัลไปกว่า168ล้านบาทแล้วและในปีนี้ก็มีคนถูกรางวัลอีกหลากหลายแต่ไม่เปิดเผยตัวต่างนำเครื่องเส้นไหวมาบูชาและนำเงินมาทำบุญกับทางวัดเขาช่องลมกันเกือบทุกวันและทำพิธีบวงสวงและเบิกเนตรเมื่อวันที่24กรกฎาคมพุทธศักราช2,565 โดยนำมาประดิษฐานไว้ที่หน้าเขาช่องลมด้านข้างอุโบสถโดยได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายองค์มาทำพิธีในครั้งนั้นการที่ประชาชนพากันเดินทางมาร่วมทำบุญวัดเขาช่องลมกันอย่างไม่ขาดสายส่วนหนึ่งมีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณทรงราหูที่มีชื่อว่าท่านทองลน้นโดยส่วนใหญ่มาอธิษฐานขอพรด้านการงานเงินทองและโชคลาภทำให้ผู้มาขอสมหวังเกือบทุกราย ที่มาขอการจึงพากันหลังไหลมากันแทบทุกวัน